สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้แวะมาหาคุณสุทธิพันธ์วัชโรภาสนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Conwood ครับคุณสุทธิพันธ์มาอยู่ในงานสถาปนิก
ปี 55 ครับ
55 นะครับที่จัดไปเมื่อปลายเดือนเมษายนนะครับ
ครับ
24-29 เมษายน
ครับ
เข้ามาถึงปุ๊บก็โอ้โหดูสิครับ มันสวยอะคุณสุทธิพันธ์
มันสวยครับปีนี้เป็นปีที่พิเศษ
ฮะ ครับ
ปกติแล้ว Conwood ทุกปีที่ผ่านมานะตั้งทุกปีเราออกงานสถาปนิกสยามทุกปี
ครับ ครับครับผม
เป็นงาน Conwood ล้วนๆ
ครับ
แต่ปีนี้พิเศษ
ฮะ ครับ
ปีนี้เรามีแม่เรา
ครับ
มาร่วมด้วย
ครับ
ก็คือเราจะมี Product เราจะมีสินค้าของบริษัทของแม่เราที่เป็น
ครับ
Innovate ออกมาผสมกับ
ครับ
Conwood แต่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ครับ
80% ก็เป็น Conwood ทั้งบูธ
เป็น Conwood เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีที่คุณโอวาท
ครับ ครับ
แวะเวียนมาพบกับผมก็ภาคภูมิใจที่จะนำเสนอบูธ
ฮะ
Conwood ของปีนี้ภูมิใจนำเสนอมากอยากจะดูให้เห็นว่า
เขาเรียกภูมิใจนำเสนอภูมิใจนำเสนอ นะฮะอย่างนี้เลย ครับ
สิ่งที่ Conwood ทำเนี่ย
ครับ
มันมีการพัฒนาขึ้นทุกปี
ครับผม
อะไรที่เราปีที่แล้วทำปีนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากยิ่งขึ้น
ฮะ ไปดูเลยดีกว่าไปดูเลยดีกว่านี่ฮะท่านผู้ชมฮะดูนี้ตรงนี้นิดนึงก่อนนะฮะ
ไปดูเลยดีกว่า นะครับ ครับ
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยคุณสมานดูดิฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของปูนอินทรีย์เขาเรียกว่า
ฮะ ครับ
INSEE Green Wall
ครับ
มันคืออะไร
ฮะ
มันก็คือคอนกรีตสำหรับบ้านปัจจุบันเนี่ยมันจะเล็กลงพื้นราบไม่มีหายากก็จะมีในแนวดิ่งก็การจัดสวนในแนวดิ่ง
ครับ ครับ ใช่ฮะ ครับ ฮะ ครับ
แล้วจะทำยังไงจะเอาไม้ไปติดตรงที่เป็นรั้วตรงที่เป็นผนัง
ครับ
ไอ้ตัวนี้แหละคือตอบโจทย์
ฮะ ตอบโจทย์
ก็คือเอา INSEE
ฮะ
Green Wall เข้ามา
ครับ
ใส่ต้นไม้เข้าไปรดน้ำเข้ามามันไหลตั้งแต่พื้นตั้งแต่บน
ลงมาหมดเลย
ลงล่างออกมาก็คือ
ลงล่างหมดเลยนะครับ
คอนโดมิเนียมก็ได้
ครับ ครับ
ทาวน์เฮาส์ที่มีเล็กๆตรงผนังตรงรั้วก็ได้อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมของบริษัทของแม่เรา
ครับ ฮะ เราตอบโจทย์ Green Building ฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะนี่นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่พอเรามาเห็นเนี่ยมันคือการเข้ามาที่บูธที่งานเนี่ยนะครับมันจะเจอหลายอย่างนะฮะที่
ครับ ครับ
อยู่กลมกลืนกันหมดเลย
ถูกต้องฮะครับ
นะฮะหรืออย่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บนะฮะดูนี่ฮะ
ครับ ครับ
เราเดินมานี่เลยครับนี่ฮะ
ครับ
เราก็จะสัมผัส
เป็นไม้
พื้น
Conwood
นี่ฮะ
นะฮะจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยหลากหลายสีนี่เราโชว์ว่าเราสามารถจะทำได้ทุกสี
ครับ ครับผม
นะไม้ Conwood ของเราเนี่ยเรามีหลายไซส์จะมีหลายความกว้าง
ครับ ฮะ
แล้วทำได้ทุกสีจะเอาเป็นไม้สัก
ครับ
จะเอาเป็นไม้มะค่าจะเอาเป็นไม้เต็งจะเอาเป็นไม้
ฮะ ได้หมดเลย
ทุกชนิดออกมาอยู่ที่สีที่เราจะใส่ลงไป
ครับ แต่ถ้าสวยที่สุดเนี่ยสีแดงกับสีเขียว
สีแดงกับสีเขียว
ฮะสีแดงกับสีเขียวจะสวยมากนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
ฮะฮะผมเลยวอกแวกเลยฮะ
อันนี้ ก็ไม่เป็นไรครับก็สวยจริงๆครับสีแดงสีเขียว
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อครับนะเนี่ยนี่ก็จะเห็นนะฮะท่านผู้ชมดูนี่ผมกลับมาเข้าเรื่องแล้วครับนะฮะเนี่ยแล้วก็มีคือแล้วแต่จินตนาการของท่านผู้ชมนะครับว่าอยากจะให้
ครับ ถูกต้องครับ ปรับเป็นไม้เป็นไม้อะไรเป็นโทนไม้สักเป็นโทนไม้แดงเป็นโทนไม้มะค่า
ไม้เนี่ยเป็นสีอะไร บอกมาได้เลย ครับ ครับ ครับ
เราก็เลือกสีลงไปไม่จำเป็นต้องไปซื้อไม้
ครับ ฮะ
จริงๆราคาแพงใช้ไม้พื้น
ครับ
Conwood ตกแต่งพื้น
ฮะ
สวยเหมือนไม้ธรรมชาติสวยเหมือนไม้จริง
ครับและ ตรงนี้คุณสุทธิพันธ์นี่ชอบมากเลยนี่
ถูกต้อง
คุณสุทธิพันธ์เอา Conwood
ถูกต้องมันเป็นไม้ที่เป็นประดับได้ใช่ไหม
มา อยู่กับทรูกรีด เนี่ยฮะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ฮะ
คุณโอว่าจะไปเอาไม้จริงที่ไหนเซาะเป็นร่องได้อย่างนี้ตรงตลอดแนว 3 เมตร
ฮะ ครับ แล้วเท่ากับ ทุกชิ้น
ทุกเท่ากันทุกชิ้นมันเป็นไปไม่ได้ในธรรมชาติใช่ไหม
ท้าเลยเป็นไปไม่ได้ฮะ ครับผม
อันนี้ไม้ Conwood ตอบโจทย์อันนี้เราสามารถไป
เนี่ยฮะ
apply ได้เยอะแยะ
ครับ
ตกแต่งภายในบ้านตกแต่งภัตตาคารตกแต่งสวนอาหาร
เยี่ยมเลย ครับ
ได้ทั้งหมดผสมผสานกับเห็นไหมว่านี่
ครับ ฮะ
น้ำลงมา Conwood ไม่กลัวน้ำ
ครับ แน่นอนอยู่กันได้เลยนะครับ
นะ พื้น
ฮะ
คอนกรีตอันนี้ก็เรียกทรูกรีตทรูกรีตหมายถึงอะไรเป็นคอนกรีตที่น้ำซึมผ่านได้
ฮะ เนี่ยฮะ ครับ ครับ
ก็ไม่อมน้ำไม่เก็บน้ำมันก็ไหลผ่านลงไป
ครับ
น้ำหนักก็
ฮะ ฮะ
เบาสามารถโยนได้แต่เนื้อตัวใหญ่น้ำไหลลงไปมันไม่เก็บน้ำซึมลงไปได้เลยเห็นไหมความแข็งแรงเหมือนคอนกรีตทั่วไป
โยนกันได้ ครับ นี่เลยฮะนี่เลยฮะ ครับ
ไม่ได้มีปัญหาผสมผสานกับ Conwood ออกมา
ครับ
สวยงามเอาเป็นมุมตกแต่งสวนเล็กๆก็ได้
ครับ ครับ
ภายในบ้านที่เรามีมุม
ได้หมดเลยนะฮะกล้องเราจับนิดนะฮะจับไกลๆก่อนนะกล้องจับไกลๆก่อนนะอย่าเพิ่งซูมนะ
ครับ ครับอันนี้ไม่ใช่อิฐมอญไม่ใช่อิฐบล็อก ไม่ใช่เป็นอิฐธรรมชาติอะไรทั้งหมด
เป็นไงท่านผู้ชม ฮะ
มันเป็นไม้ Conwood แต่เวลาถ้าคุณเอาอิฐมอญหรืออิฐบล็อกมานั่งเรียงกันทีละก้อน
ครับ ครับ
มาใส่ปูนแล้วมาฉาบอะไรเนี่ยกว่าจะได้ออกมาอย่างนี้
ฮะ ครับ
ครึ่งวันค่อนวันก็ไม่เสร็จพื้นที่ขนาดนี้ไม้ Conwood ติดตั้งไม่ถึง30นาที
นี่เลยนี่เลย
เป็นแผ่นไม้ออกมาเอามาติดปัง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 เข้าไปเซาะร่องออกมาคุณเป็นเหมือนแท่งเป็นบล็อก
ครับ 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 เท่ากันเป๊ะนี่เลยนี่เลยนะฮะ
ครับ สวยงามทาสีออกมาแล้วเหมือน
แล้วคุณสุบันฮะนี่นะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเอามือจับนะฮะ
กับ
ก็ได้บรรยากาศแล้วท่านผู้ชมฮะ
เสี้ยนไม้เห็นไหมเป็นอารมณ์ไม้ล้วนๆ
ฮะ อารมณ์ไม้แต่ว่ามองด้วยสายตาเป็นอารมณ์อิฐ
ถูกต้อง เป็นอารมณ์อิฐ
เป็นอารมณ์อิฐ
ใช่
นะฮะแล้วจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะฮะคุณสุบันครับถ้าเผื่อเราทำอย่างนี้ที่บ้าน
ครับ
นะฮะปัญหาหนึ่งที่จะเกิดขึ้นครับพออยู่ไปสักพักหนึ่งสีเริ่มกระดำกระด่าง
ครับ ตะไคร่ถูกต้อง
ตะไคร่มา
เชื้อราลาขึ้น
ฮะ ฮะ ฮะ
ลาดำๆขึ้นใช่ไหมตะไคร่ขึ้น
ฮะ ฮะ แล้วข้างบนร่อนฮะ
ข้างบนก็เหมือนกันร่อน
เสร็จเลยฮะ
ครับ Conwood จะไม่มีราขึ้น
ไม่มีฮะ ครับผม
ไม่มีตะไคร่ขึ้นไม่มีเชื้อราขึ้นเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ได้หมดเกือบทุกข้อนะครับ
ครับ ครับ ถ้าสมมุติว่าสีจางไปเมื่อไหร่ทำไงฮะคุณสุมันฮะ
ก็ทาสีใหม่ขัดขัดขัด
ทาใหม่เลย
ขัดขัดก็ทาใหม่ มัน
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองเลยครับนะฮะก็เป็นอันว่าได้เลยนี่สวยมากเลย
ครับ ครับ ครับ
นะสวยมากเลยนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแล้วดูนี่นะฮะมีนี่คุณสุพันธ์
อันนี้เราก็มาเป็น
นี่เก๋ไก่นะเก๋ไก่นะ
apply ออกมาใช่ไหมกันแดดสมมติบ้านเราส่วนใหญ่สมัยนี้เป็นประตู
ฮะฮะ ครับ ฮะ ครับ
อลูมิเนียมหรือพวกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเลื่อนออกมาก็จะมีนอกชานออกมา
ฮะ ฮะ ครับ
นอกชานคุณก็ทำเป็น terrace
ฮะ อย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่นึกภาพเลยเนี่ยฮะ
ออกมาครับเป็นใช้ไม้ปู
ใช่ฮะ
ข้างบนก็เรากันร้อนแต่เราต้องการแสงลงมาเราก็เอาไม้ของเราเนี่ยไม้อเนกประสงค์ของเรา
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
จะเอาหน้ากว้าง2นิ้วความหนา1นิ้วแล้วก็มาตีเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรบังแดดบังตาบังแดดได้เลยให้อารมณ์ค่อยๆมีแสงลงมาสลัวนิดนึง
ครับ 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 ได้เลยฮะ ครับผม ฮะ นี่เลยฮะ
ตั้งโต๊ะลงมาดื่มน้ำชา
ฮะ ฮะ โอ้โห
ตอนเย็นตอนบ่าย
อย่างนั้นเลย
มันครบไปหมด
ครับ
มันเป็นอารมณ์อบอุ่นของบ้านไม้พื้นมีแนงออกมาบังแดดออกมา
ฮะ โอ้โห ครับ อ่า
สวยงาม
รู้ตัวไหมครับว่าเป็นคนโรแมนติกนะฮะเนี่ย
ตอบโจทย์ ผมโรแมนติกจินตนาการเยอะ มันจึงออกมาเป็นอารมณ์ของไม้ทั้งหมดที่เห็น
ครับผม
ครับ
นะฮะนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นี่ก็คือกำลังรับลูกค้าอยู่แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ คุณสุพันธ์ฮะดูตรงนี้เราผมอยากจะนึกว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะ
ถูกต้อง ไม้1นิ้ว
เราเป็นเขาเรียกเป็นบริเวณก่อนเราจะไปลงสระว่ายน้ำ
ลงสระน้ำถูกต้อง
นี่ฮะคุณสุพันธ์
ว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาเหนื่อยนะ
ผมมายืนข้างหลังบาร์
น้ำส้ม
รับน้ำอะไรครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม
อันนี้ก็เป็นบาร์เคาน์เตอร์บาร์สามารถทำได้นะครับ
นี่ฮะเก๋ไก่ไหมฮะดูดิฮะ โอ้โหนี่ดูฮะ
สวยงาม
ถ้าท่านใช้ไม้จริงนี่ผมถามนิดนึงฮะจะให้มันเท่ากันได้แบบนี้ทำไงฮะเนี่ย
ทำไม่ได้ทำยาก
ถูกไหมฮะ
ทำยากมากไปซื้อออกมาเป็นไม้1นิ้วมาวางมาแปะโอ้โหประดิษฐ์ประดอยยากมากนะครับยากมากของเราตอบโจทย์ให้
ไม่มีทางฮะ ครับ ครับครับ ฮะฮะ
อันนั้นก็เป็นไม้ที่เราออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
นี่ฮะนี่ฮะ
จะจำได้งานสถาปนิกปีที่แล้วเป็นไม้ผนังกาลเกต
โอ้ ชอบจังเลยคุณสุพันธ์มันจับแล้วมันคือไม้อะ
นะครับ เป็นไม้เป็นอารมณ์ไม้สวยงามที่มองแล้วแหมมันบางคนลูกค้าที่เดินมาในบูธถามว่า
ฮะ นะ ฮะ
อันนี้ไม้จริงเหรอ ผมบอก ใช่ไม้จริงแต่เป็นไม้จริงของ
ฮะ
Conwood
<laughs> ไม้ของ Conwood จริงๆ
ไม้ของ Conwood จริงๆถูกต้องแล้วคุณยุ้ย
<laughs> ต้องใช้คำนี้
ไม้ของ Conwood จริงๆไม่ใช่ไม้จริง
โหนี่มันถ้ามันจะมีเสี้ยนนี่ผมก็จะตกใจเลยนะเนี่ยนี่แล้วคุณสมบัตินะเนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้ผมชอบมากเลย
ครับ อ๋อ นี่ลืม
นี่
เนี่ยจะเป็นฝ้าใช่ไหม
กล้องช่วยจับเลยนะฮะพอไหวไหมพอจับให้มันเฉียงๆนิดนึงนะฮะ เนี่ยอะไรเนี่ยคุณสุพันธ์ทำอะไรไปเนี่ย
คุณเคยเห็นไม้เคยเห็นบ้านโบราณไหม
ใช่
ที่เป็นระเบียงเป็นไม้เนี่ยฝ้าโบราณนี่คือไม้แบบโบราณ
ฮะ ครับ โอ้โห ผมชอบจังเลยเนี่ย
Conwood เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ modern ด้านเดียว
ครับ
มันสามารถพลิกออกมาให้เป็นไม้แบบดูเหมือนโบราณไม้เก่าได้ทำให้เป็นไม้อารมณ์เก่าได้
ฮะ ได้เลยฮะ
ถ้าเราจะไปสร้างบ้านทรงไทยอย่างเงี้ยเอาไปได้เลย
ครับ ครับ
นะครับดูออกมาแล้วมันเหมือนไม้ทรงเก่ามีรูมีตะปูมีอะไร
ฮะ ฮะทำสีให้ไม่
ถูกต้อง
เขาเรียกอะไรไม่เท่ากันนะฮะเข้มสว่างไม่เท่าเข้มอ่อนไม่เท่ากันนะฮะ
ถูกต้องเข้มอ่อนไม่เท่ากันเป็นแบบธรรมชาติดูแล้ว
ครับ ฮะ
สวยงาม
และอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าไม้เราเนี่ยมันเท่ากันเป๊ะหมดนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเจตนานะฮะคือตั้งใจทำให้ไม่เท่า
ถูกต้องถูกต้องจะมีหนามีบางมีอะไรให้มันดูเป็น
<laughs> ใช่ใช่ นะฮะ
อารมณ์ของไม้
นี่ฮะแล้วท่านผู้ชมเข้ามาดูนี่ฮะ
ครับ
โอ้โห นี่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 ดูแล้วทำอย่างนี้ก็สวยเป็น
เหมือนกันอันนี้ก็ไม้1
ฮะ
นิ้วเหมือนข้างนอกเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าทาง
ครับ ฮะ
interior design หรือผู้ออกแบบภายในเขาจะมาตกแต่งให้ว่าจะออกมาเป็นอารมณ์ไหน
ครับ ครับ
จะใช้สีอะไรให้เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆภัตตาคารโรงแรมดิสโกเทค
ครับ ครับ ครับ
คอนโดมิเนียมหรือบ้านเดี่ยว
ฮะ ได้หมดเลย
เราก็สามารถจะใช้จินตนาการการให้สีขณะเดียวกันก็เหมือนกัน
ฮะ ระวังเสี้ยนต่ำนะ
ระวังเสี้ยนต่ำนะครับอันนี้เป็นไม้ผนังบางใบที่เราเซาะร่องความกว้างอันนี้ก็คือให้ดูว่าเราสามารถจะทำให้เป็น
โอ้โห นี่หลายเสี้ยนฮะ ยอด ครับ
กว้างขนาดไหนขนาดไหนดูความตกแต่งให้มันแตกต่างกันไป
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ทั้งทุกๆแผ่นจะเห็นว่า
ครับ
มันเป็นเสี้ยนออกมามันเป็นเหมือนไม้นะครับนั่นเป็นเหมือนไม้
เป็นเสี้ยนอ่ะเป็นเสี้ยนอ่ะ อดเตือนไม่ได้ว่าต้องระวังนะแต่จริงๆเราไม่มีเสี้ยน
ครับ
นี่ท่านผู้ชมฮะจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ถ้าเผื่อท่านไปซื้อมาไซส์นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะแล้วก็ซื้อไซส์นี้มาแล้วท่านมีความปรารถนาจะให้มันต่อกันแบบนี้เนี่ยนะฮะโอกาสท่านเจอไม่เท่ากันมีสูงนะฮะ
ยาก
แต่อันนี้ของเราที่เท่ากันได้เลยเพราะเราทำอย่างนี้ให้เสร็จเลย
ยาก ครับ ทำให้เสร็จเลยสำเร็จรูปยกเข้ามาแปะอย่างเดียว
คุณท่านดูนี่
นะครับอย่างผนังอันนี้นะครับ
นะ
ผนังอันนี้นี่คือเอาไม้
โอ้โหนี่
Conwood เอามา
สุดๆ
ดัดแปลงให้มันเป็นแบบจะดูให้มันเป็น modern ทันสมัยก็ดูได้
ครับ ครับ
จะดูให้มันเป็นแบบโบราณก็ดูได้
ครับ ครับ
ความหนาต่างกันความกว้างต่างกันให้สีต่างกันมันก็เป็นจินตนาการอย่างที่ผมบอกแล้วแต่ว่าเราต้องการอารมณ์
ดูดิ
แบบไหนเอาไปใช้
โอ้โห
apply กับอะไร
ยังไง
ครับครับ
เยี่ยมจริงๆครับคุณสุทธิพันธ์ฮะก็อย่างนี้ฮะเดี๋ยวได้เวลาต้องพักโฆษณาก่อนนะฮะประเดี๋ยวกลับมาผมจะขอให้คุณสุทธิพันธ์พาเราเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะเนี่ยอาคารเราที่โชว์อยู่ที่งานสถาปนิก55นี้
ครับ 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 ยินดี ยินดี
เรามีชั้นบนด้วยนะครับ
ครับยินดี
นะฮะแล้วข้างบนก็มีอะไรจะให้ดูอีกด้วย
จะมีทีเด็ดข้างบน
อันนี้นี่
ทำให้คุณโอวาทได้ชม
ได้ ฮะงั้นเดี๋ยวเราไปโฆษณาก่อนครับแล้วเดี๋ยวตามคุณสุทธิพันธ์ขึ้นข้างบนครับสักครู่ครับ
ครับ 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 ครับ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาได้ครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
Somewhere over the rainbow, where Up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
and the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ Conwood
เดินต่อครับคุณสุทธิพันธ์
อ่า ครับ
นี
ครับครั่บเชิญคุณยุ้ยมาดูเลยเลย จะเห็นว่า
ฮะ
เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ไอ้ผนังข้างๆอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นบ้านปกตินะถ้าเราตรงทางขึ้นบันไดอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะเป็นโถงโล่งอย่างนี้ขึ้นไปใช่ไหม
ฮะ
ถ้าคุณเอาไม้นี่ไปตกแต่งนะ
ฮะ
มันจะเห็นเป็นแบบแหมสวยงามเป็นพิเศษ
ครับ
สวยมากตลอดทั้งหมดที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือไม้ Conwood ที่มาเซาะร่อง
ครับ แล้วเราก็สามารถเนี่ยฮะตกแต่งด้านข้างอย่างนี้ก็ได้นะฮะเอ้าบันไดเดินขึ้นบ้านถ้าเผื่อมันจะเป็นอย่างนี้สมมุติว่าโซนบันไดอยู่นอกบ้านสักนิดนึง
อ๋อ ครับ ได้ครับได้
นี่เราจินตนาการอย่างนี้ดีไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
ฮะ
สมมุติว่านี่เป็นบ้านที่เรายกสูงคุณสุทธิพันธ์
ใช่ใช่
เรายกหนีน้ำนะครับนี่เป็นส่วนที่เรายกขึ้นนี่ก็คือชั้นบนที่เราจะเดินขึ้นไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ มียกขึ้นมาแล้วตรงนี้เราก็ตกแต่งภายนอกครับท่านผู้ชมฮะ
เป็นตกแต่งผนังบ้างให้มันจะสวย
เราใช้ ดีไหมคุณสุทธิพันธ์ฮะ
เป็นไม้ Conwood นั้นนะคืออันนี้บางทีเรา concept ของงานนี่ก็เหมือนบ้านใต้ถุนสูงแต่แต่ละส่วนเนี่ยเราสามารถจะเอาไป
ฮะ ครับ ครับ
apply กับบ้าน modern ได้
ครับ
บ้านในเมืองอย่างตรงเนี้ย
ครับ
ผนังอันเนี้ย
ฮะ
ชาวบ้านเขาคงไม่ทำอย่างนี้
ฮะ
ใช่ไหมแต่บ้านในเมืองเนี่ยตรงบันไดขึ้นวนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเงี้ยอย่างเงี้ยเอาไม้ตัวเนี้ยไปตกแต่งได้
ฮะ ครับ ครับ
ส่วนไอ้ตัวนี้เราก็จินตนาการให้เห็นว่าอาจจะเป็นบ้านต่างจังหวัดก็ทำแบบนี้ได้
ฮะ ครับ
ให้มันโปร่งลมพัดไปเป็นระเบียงก็ได้
ครับ ครับ
หรือเป็นพวก
ฮะ ฮะ
ตกแต่งตามภัตตาคารต่างๆก็ได้ก็จะเห็นเป็นมิติต่างๆเป็นร้านอาหารเป็นภัตตาคาร
ใช่ใช่คุณสุทธิพันธ์ โอ้โอ้โอ้ ผมเห็นด้วยเลย
ทองหล่อทองอะไรอย่างเงี้ยคุณไปใช้ได้เลย
ฮะ เห็นด้วยเลยคุณสุทธิพันธ์เดี๋ยวนี้นะพวกร้านอาหารนะฮะเวลาที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาชอบออกมาแนวนี้นะฮะ
ครับ อ่า ถูกต้อง
เขาบอกว่ามันอะไรนะมันดู
มันดู
วินเทจเดี๋ยวนี้พวกวัยรุ่นชอบพูดคำนี้กันวัยรุ่นก็จะบอกว่ามันวินเทจดีเราก็เอ๊ะทำไมมันถึงจะไปเรื่องวินเทจแต่ว่า
วิน อ๋อ อ๋อดีครับดี นะดูเนี่ย
เนี่ยเขาทำแล้วเข้าไงฮะ
สวยงาม จะเห็นว่า
ฮะ
ความมิติต่างๆ มาวางในแนวนี้บ้างในแนวนี้บ้างจะเห็นว่ามันแตกต่างกันไป
ฮะ นะ สวยเลยฮะสวยเลยฮะ
ครับเนี่ย
นี่ครับเนี่ยครับก็จะมีมุมนี้
เราจะดูแผนไปทั้งหมดนะครับทางขึ้นบันไดเนี่ย
ครับครับ
บ้านทุกคนมีบันไดชานพักขึ้นชั้นสอง
ครับ ครับ
เอาอันนี้ไปตกแต่งกรีนเข้าไปดูสวยงาม
เก๋นะเก๋นะฮะเก๋นะฮะ
ครับคุณจะทำเป็นสีอ่อนก็ได้ สีเข้มก็ได้
ครับ
อย่างบันไดเนี่ยฮะบันไดนี้ก็เป็นบันได
ครับ
Conwood
นี่ฮะนี่
ไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งลูกนอนครับ Conwood หมด
ใช้ Conwood ฮะ ครับ ทุกอย่างนะฮะทั้งตึกนี่แหละฮะทั้งตัวอาคารที่เราจัดแสดงในงานนี่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยฮะรับน้ำหนักได้สบายฮะ100 กิโลอย่างผมนี่เดินมาเฉย
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
นี่เลยฮะ แข็งแรงเลยฮะ
ครับ เราจับบันไดอย่างเงี้ยคุณไปหาไม้
ครับ
ยาวๆ3-4 เมตรขึ้นมาหายาก
ครับ ครับ
แต่เราสามารถจะ ไม้ Conwood มาทำได้
ครับ
ใช่ไหมไอ้ตัวนี้เสริมความแข็งแรงเข้าไปจะเป็นระเบียงข้างนอกชานยื่นออกไปนิดหนึ่งเป็นราวกันตกก็สามารถจะทำอย่างนี้ได้แต่เว้นช่องซะหน่อยก็ให้เป็นวงกบ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ นะดีเลยนะฮะ
แล้วก็เอาไม้ราวบันได Conwood ปิดเข้าไป
ครับ ฮะ
ทั้งหมดก็ apply
เรา กลมกลืนฮะเรากลมกลืนคุณสุพันธ์นี่อันนี้เป็น
ครับ อันนี้ไม่ใช่ปาเก้นะ
นั่นน่ะผมก็จะถาม
อันนี้ก็คือไม้ Conwood เหมือนกัน
แล้วเราเอามาทำเป็นแบบปาเก้อย่างเงี้ยฮะ
เราจะมาทำดูว่าไม้
ฮะ
Conwood เราเนี่ยสามารถจะเอามา
ครับ
ดัดแปลง
ครับ
ทำเป็นอะไรก็ได้ที่ไม้จริงทำ
ฮะ
ไม้จริงทำได้ไม้
ดูสิฮะ
Conwood ก็ทำได้
โอ้โหเจ๋งเลยฮะ
อันเนี้ยมันเป็นไม้ประมาณหน้า1นิ้ว2 นิ้วประมาณฟุตหนึ่งใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเราทำให้มันกว้างหน่อยก็ได้
ครับครับ ครับ ฮะ เนี่ย ใช่ใช่
เป็น3นิ้ว
ครับครับนี่ฮะ
แล้วก็ยาวมาสัก2 ฟุตก็ได้
ฮะ ฮะ
ลายก็แล้วแต่จะเป็นก้างปลาหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสลับกันไปสลับกันมา
โอ้โหเจ๋งฮะ
ใช้ได้ทั้งภายนอกและ
ครับ
ภายในนะ
กำลังจะถามคุณสุวิพันธ์พอดีเลยว่าอ้าวทำไมยอมเอาปาเก้มาปู <laughs> ขอโทษทีไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
Conwood ทั้งหมดครับ
นะครับ
นี่ฮะ
ก็ขอย้ำว่าไม้พื้น Conwood เนี่ย
ครับ ครับครับ
เอาไปตกแต่งทั้งภายใน
ครับ
และภายนอกที่เป็น terrace ได้ภายในทำได้ดูอารมณ์ไม้อบอุ่นมากมีลูกค้าของผมเยอะที่เอาไปตกแต่ง
ครับ ครับครับผม ฮะ
ภายในบ้านเขาแล้วออกมาสวยงามทำสีอ่อนบางทีก็สีเข้มสลับกัน
ครับ ครับ
เล่น step ออกมา
ครับ
สวยงามมาก
แต่ว่าจะล้ำออกไปในส่วนที่เขาเรียกเป็นบัลคอนี่นิดๆนะฮะ
ครับ ไปสวน ใช่เป็น terrace ยื่นออกไป
ของ ชั้นสองของบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านก็ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะโดนน้ำก็โดนน้ำฮะ
ครับ ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับฝนสาดก็สาดฮะ
ครับ ครับ
นะฮะออกมาก็ได้เลยแล้วนี่อันนี้คุณวิพันธ์เอาอะไรมาวางเนี่ย
ครับ ครับ อ๋ออันนี้มันเป็นบ้านอยู่สบายครับบ้านอยู่สบายอันนี้ก็คือ
บ้านอยู่สบายป่ะฮะ อ๋อ
ของปูนของบริษัทแม่เราก็คือเป็นบ้านประหยัดบ้านอยู่สบายก็สามารถใช้ไม้
ครับ ฮะ ครับ
Conwood ตกแต่งได้ทั้งหมดทำได้ทั้งหมดราคาก็ประหยัดนะก็ใช้คอนกรีตใช้ปูนของเราแล้วก็
ครับ ฮะ
Conwood ของเราก็ออกมาเป็นบ้านอยู่สบายแต่ดูที่ฝ้าข้างบนก็เหมือนกัน
นี่เลย นะฮะนะฮะ ดูไฟหน่อยฮะดูไฟหน่อย
ครับ ฝ้านี้ก็เป็นไม้ตกแต่งฝ้าของ
นี่ก็สวย
Conwood
ผมชอบจังเลย
เราสามารถจะทำได้หลายรูปแบบอันนี้เราก็ทำเป็นรูปมาตรฐานธรรมดาก็คือมาปิดธรรมดา
ฮะ ฮะ ครับ ครับนี่คุณสุพรรณอันเนี้ยแล้วเราทำเป็นเจาะไฟฝังแบบนี้ด้วย
ครับ ไม่มีปัญหาก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าไม้
ฮะ
Conwood สามารถตัดเจาะเลื่อยใสได้หมด
ฮะ ได้หมดเลย
เหมือนไม้จริงคุณก็จัดใช้ตัวที่ตัดไม้จริงแล้วเอามาตัดตัวนี้เหมือนกัน
เหมือนไม้จริง ฮะ โอ้เนี่
นะครับ
ยดูดิฮะ
ที่บอกว่าเขากลัวว่าใช้ไฟเบอร์ cement ใช้ไม้ Conwood จะไปทำฝ้า
ครับ ฮะ
ใส่ไอ้ตัวไฟ dim หรือไฟหลุมยาก
ครับ ครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากฮะ
สามารถทำได้เพราะเราตัดได้ครับตัดได้ออกมา
ทำให้เห็นแล้ว ฮะ นี่เลยนะฮะแล้วก็ไม่จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นแบบเป็นเบ้าลึกเข้าไปหน่อยก็ได้นะฮะ
ครับ ก็เป็นไฟหลุมไงฮะ
เอาไฟหลุมโทษไฟหลุมฮะ
ก็ไฟหลุมใช้ได้ฮะแล้วก็ไปจะเจาะตรงวงกลมตัวนี้แล้วก็ใส่ไฟหลุมเข้าไปก็เหมือนอันนี้ก็ไฟหลุมนะฮะใช้ได้เหมือนกัน
ครับ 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 ฮะ ฮะ แล้ว เรานึกภาพดูนะฮะแล้วถ้าเกิดอยากจะดิมมันหน่อยเพื่อสร้างบรรยากาศโรแมนติกขึ้น
ใช้ได้ ใช้ได้
มันจะขนาดไหนคุณสุทธิพันธ์ในเรื่องโรแมนติกยกให้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราพักโฆษณาอีกทีนะครับแล้วก็มาพบกันช่วงสุดท้ายของรายการครับสักครู่ครับ
ครับ ครับ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาแรกครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
and the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ Conwood
นี่ฮะคุณสุวิพันธ์
ครับ
ทีนี้เราสมมุติว่าเราจินตนาการนะฮะว่านี่เราอยู่บนบ้านที่ยกสูงละอยู่ชั้น 2ของบ้านนะฮะ
ครับ ชั้นสองชั้นสองชั้นสองครับ
ตรงนี้เราก็เดินออกมา
ครับ
ตรงนี้อาจจะท่านอาจจะมีกันศาสตร์หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่
ได้ได้อันนี้ก็เป็นระเบียงยื่นออกมา
นะครับ เป็นระเบียงที่ยื่นออกมาฮะเห็นไหมฮะดูดิฮะ
ครับ ครับ
นี่เป็นไม้
ไม้รั้วของ
รั้ว
Conwood
ของ Conwood ฮะ
ซึ่งอันนี้ก็ออกมาประมาณปีหนึ่งแล้วแล้วจะมีหลายรูปแบบ
ครับ ครับผม
ก็คือเวลากันศาสตร์ชั้นสองเนี่ย
ฮะ ฮะ
เราสามารถจะทำกันตก
ครับ
ราวกันตกได้ก็เอาไม้รั้ว
ครับ
มาติดอย่างนี้หรือจะทำให้มันเล็กลงเรามีหลายรูปแบบตรงนี้นะครับแต่เราก็มีโครงเหล็กไว้
ครับ ครับ ฮะฮะ ครับ ครับ
ข้างบนนี้ก็เป็นราวกันตกเห็นไหมฮะ
นะฮะเราก็จับเท้าได้
ก็เป็นไม้ทั้งหมด แล้วก็จับเท้าได้แล้วดูแข็งแรง
ฮะเนี่ยฮะดูเนี่ยดูอย่างผมเนี่ยดันได้เลยเห็นไหมฮะ
นะแข็งแรงแล้ว ดูแล้วซอฟดูสวยงามทั้งหมดรวมทั้งไม้พื้นมาอะไรทั้งหมด
ฮะ นะฮะ ฮะ
กันศาสตร์ข้างล่างถ้าเห็นอันนี้นี่ก็เหมือนกัน
นี่ฮะ นี่ครับ
ถ้าเห็นว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะฮะไม้
ครับ
Conwood มาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสามารถจะให้มีแสงผ่าแล้วก็นั่งตั้งโต๊ะ
ครับ ครับ
ดื่มกาแฟอะไรต่ออะไรได้ทั้งหมด
ครับแล้วถ้าหากว่าอยากจะ
แอป
ให้แสงผ่านน้อยลงสักนิดนึงเพราะว่าแดดแรง
ครับ ครับ
นะเราก็ทำให้มันถี่ขึ้น
ใช
แค่นั้น่เอง
ใช
นะฮะแล้วก็ป่รับเอียงปรับหงายสุดแท้แต่
ได้หมดเลยจะปรับเอียงปรับหงาจะให้ถี่ขึ้นจะให้หนากว่านี้กว้างกว่านี้
แล้วแต่จินตนาการ ครับ ครับ
ไม้ของเรามันมีเหมือนไม้จริงแล้วหน้า 1 นิ้วหน้า2
ครับ
นิ้วหน้า4 นิ้วหน้า6หน้า8 หน้า10เรามีทุกไซส์ให้หมด
ครับ มี ให้เลือก
สุดท้ายตลาดของวัสดุทดแทนไม้เนี่ยจะกินตลาดไม้จริงไปในอนาคต
ครับ
อีกไม่นาน
มันต้องอย่างนั้นแหละครับคุณสุพันธ์ครับ
นะครับ ครับเพราะว่าไม้จริงมันก็จะหายากขึ้นทุกวันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะไปตัดต้นไม้
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ จริงฮะ
คนเราโตเร็วกว่า
ครับ
ต้นไม้
ฮะ
ปริมาณของคนมันเพิ่มเร็วกว่าต้นไม้เพราะเราจะไปเอาไม้จริงมาทำผมว่าเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นนี่คือวัสดุในอนาคตก็คือ
ครับครับ อันนี้แย่แน่ นะฮะ
ทดแทนไม้ Conwood ครับ
ครับผมนะ นี่นะ
สวยงาม
หมายจริงงานอย่างนี้น่าจะต้องมีบ่อยๆนะคุณสุวิพันธ์นี่พอดีแค่ถึง 24 ถึง 29 เมษายนเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่างานอย่างนี้เนี่ยคุณสุวิพันธ์ถ้ามีโอกาสจะไป
ครับครับ
ร่วม
ได้ร่วมไปร่วมผมจะมา
ครับ
งานลักษณะนี้ประจำก็คือหนึ่งก็เป็นที่พบ
ครับ
ลูกค้าก็จะมา
ครับ
ทั้งสถาปนิกทั้งตัวแทนจำหน่ายเรามาก็เป็นงานที่พบปะกับ
ครับ ครับ
ลูกค้าของเราแนะนำสินค้าใหม่เข้ามา
ครับ ฮะ
ปีนี้ในช่วงปีนี้สินค้าใหม่เรายังไม่ออกแต่เราก็เอาสินค้าเก่าที่เรามีมา
ครับ
apply โชว์
ครับ
แอปพลิเคชันต่างๆได้สินค้าใหม่เราคงจะออกประมาณ
ครับ
quarter ที่ 2 ของปีนี้นะฮะ
quarter ที่ 2 นี่นะฮะ
ก็อารมณ์ไม้ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดนี้เป็นอารมณ์ไม้ของ
ครับ ครับ ฮะ
ไม้ Conwood
มาครับ
อย่างที่ผมบอกว่าสามารถจะเอาไปทำได้ทั้งหลัง
ครับ
นะยกเว้นหลังคาเราไม่มีแต่นอกจากนั้นจะเป็นพื้นจะเป็นฝาจะเป็นฝ้าจะเป็นผนังอะไรทั้งหมด
<laughs> ครับ ฮะ ครับ
จินตนาการออกมาได้ทั้งหมด Conwood ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดครับ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะงานนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาส
ครับ
ไปเดินชมเมื่อไหร่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับอยากให้แวะเข้ามาเพราะว่าแวะเข้ามาเนี่ยมันได้เห็นหลายอย่าง
ครับ
บางทีเรามองอยู่แต่แค่ตัวผลิตภัณฑ์
ถูกต้อง
เรานึกไม่ออกว่าเอามาประกอบกันเป็นยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะเขาบอกแต่เพียงว่าก็ทำเป็นกันตกสิเราบอกเอาแล้วทำไงเป็นกันตกมันจะแข็งแรงเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่นะฮะอันนี้คือสามารถมาเขย่าได้เลย
มาดูได้นะครับ
ก็จะเห็นเลยเอามือมาจับมาสัมผัส
ความหลากหลายความ apply การ apply ใช้ของไม้
ใช่ไหมฮะ
Conwood ของเรา
เนี่ยฮะ
สามารถใช้ได้ทุกจินตนาการ
ครับผม
นะครับในเรื่องความหนามิติของเราความกว้างความหนาเรามีทุกไซส์ทุกขนาด
นี่เลย ครับ ครับนะฮะแล้วก็ทุกชิ้นส่วนนะฮะที่ออกมา
ครับ ครับ ครับ
มีความยาวความหนาความกว้างเท่ากันหมด
เท่ากันหมดเท่ากันหมด
นะฮะในประเภทนั้นๆนะฮะไม่ต้องไปกลัวว่าเดี๋ยวมันเอามาแล้วมันแมทช์กันไม่ได้หรืออะไรไม่มี
ถูกต้องถูกต้อง มันจะไม่ มีไม่มีไม่มีไม่มี
บางอย่างนี่เรา ประกอบให้เสร็จไปเลยฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> นะ
บางอย่างเรา
เราซ้อนให้เสร็จเลย
ซ้อนให้เสร็จเลยอย่างไม้เชิงชายเราสามารถจะมาซ้อนให้เสร็จได้ทันทีก็คือตอบโจทย์ทั้งผู้รับเหมา
นี่เลย นี่เลยนะครับ ครับ
ตอบโจทย์ช่างเองตอบโจทย์เจ้าของบ้านทุกคน
ครับ ครับ
happy หมด
ทุกคน happy หมดครับนะฮะคุณสุทธิพันธ์ยิ่ง
ครับ
happy ใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ลายผลิตที่3แล้วท่านผู้ชมครับนะฮะอีกไม่ช้าไม่นานผมคุยไปเนี่ยอาจจะแนะนำลายที่4นะ
ครับ เอาก็คงไม่แน่นะฮะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าของเราก็ค่อนข้างจะเริ่ม
นั่น ครับ กระแสตอบรับดีจังเลยนะฮะ
ตึงอีกแล้วนะฮะในกระบวนการผลิตของเราใน
นี่เลยฮะ ครับ
แคปใหม่ของเรา
ครับ
กำลังการผลิตของเราก็เริ่มจะตึงอีกแล้ว
ครับ แล้วตลาดต่างประเทศก็ไม่ธรรมดานะครับต้องขอบอกเลยฮะตลาดอินโดตลาดอินเดีย
ครับ ครับ ครับตลาดเวียดนาม
นี่ โอ้โห
มาเลเซียสิงคโปร์ทั้งหมดตอนนี้เราก็รู้สึกว่าตอบรับดี
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ทุกตอบรับดีมาก
ครับ
อย่างคุณจะเชื่อไหมว่าบาหลีซึ่งเป็น
ฮะ
อินโดนี่นะเป็นรีสอร์ทอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอาไม้
ฮะฮะ ครับ
Conwood เราไปอบรมสถาปนิกเราไปออกงานเล็กๆโอ้โหตอบได้ดีมากได้รับความสนใจมาก
ฮะ ฮะ นี่เลย เป็นกระแสแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ไม่ใช้ตกยุคนะครับ
ครับครับ
ไม่ใช้วันพรุ่งนี้คุยกับใครเขาไม่ได้นะ
คุยกับเขาไม่ได้นะฮะ Conwood คือไม้อนาคต
<laughs> ยืมคำพี่ต่อยมาใช้หน่อย <laughs> นะครับเราคุยกันเรื่องอนาคตทั้งหมดแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมคุณสุทธิพันธ์หน่อยนะครับมาอยู่นี่ตั้งแต่เที่ยงแล้วครับนะฮะยังไปไหนไม่ได้แล้วครับมีแต่คนอยากจะเข้ามาคุยด้วย
ครับ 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 ครับ
ผมก็เลยรีบล็อกตัวมาคุยก่อน
ถูกต้อง
แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะหนีไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ทิ้งให้คุณสุทธิพันธ์อยู่ต่อ
ก็ต้องขอบคุณคุณโอวาทที่แวะเข้ามาชมบูธของ
<laughs> ครับ
Conwood ของเราปีนี้แล้วก็หวังว่าคงจะพบกับคุณโอวาทในโอกาสต่อไปเป็นระยะ
ครับ เป็นระยะครับ เป็นระยะนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาของ
ครับ
INSEE Insight หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณสุทธิพันธ์วัชโรภาสและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ